โอ้ยเว้ามาข่อยล่ะเสียดาย
เสียดายหยัง
แต่สมัยแต่ก่อนแต่กี้ข่อยเป็นสาวอะนะ
เออ
ฝรั่งหล่อหล่อ
พวน
มาจีบข่อยหั่นน่ะ
พวน
ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือน
ว่าซั่นเถาะ
เฮ็ดวีซ่าพาสปอร์ต เป็นนำเจ้าแท้ๆ
สิเป็นนำข่อยหยังบาดนี่ มีเกี่ยวหยังกับข่อย
เอ้า ก็เป็นนำเจ้าหั่นตั๊ว ข่อยกินเหล้าบ่เป็น เจ้าก็คุมข่อยกินเนาะ ข่อยก็เสียรู้เจ้า
โอ้ กำลังสิบอกว่าอันพากินเหล้านี่คือ เสียรู้ข่อย
เออ
เฮียข่อยว่าเถาะ
แม่น
เอา
อดได้ผัวฝรั่งเลย หูจังสีข่อยแล่นนำเขาแล้ว
โอ้ย แต่ละตัวนี่ ยายนกเอ้ย นี่ล่ะเขาเรียกว่า รักแท้แพ้ขี้เหล้า
นั่นแล้ว เอ้ย เขาหาเอ้ยเนาะ
เป็นจังได๋สู ฮักกันหลายบ่
ความฝันข่อยพังทลายหมดเลย
เฮียกลัว
ข่อยสิได้เป็นมาดาม เป็นคุณนายเมียฝรั่งฝรั่ง
เออ
มีรถคันโกโก้ ทาเล็บงามๆ
เออ
เฮ้ย อดเลยข่อย ย้อนเจ้าแท้ๆ เลย
จะได้ความรักสู รักกันหลาย รักแท้ รักแท้มึงบ่อน เฮียบ่ เฮียขี้เหล้าบ่